สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Hello Test นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการอาบน้ำในเรือนจำนะครับ หลายคนนะครับก็อาจจะไม่เคยเข้าไปในเรือนจำก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาอาบน้ำกันยังไงนะครับ แล้วก็เผอิญว่าผมไปอ่านคอมเมนต์นะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งอยากให้พูดถึงเรื่องการอาบน้ำในเรือนจำนะครับว่ามีลักษณะมีวิธีการอาบยังไงนะครับนะเป็นเหมือนในหนังไหมนะครับ ที่เราต้องอาบคนละสามขันฟอกสบู่เสร็จแล้วก็ต้องมาตักน้ำอาบอีกสามขันเป็นการเสร็จสิ้นอะไรเงี้ยแบบนี้จริงๆไหมนะครับมาเราก็มาฟังกันนะครับนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นภาพ ในหนังในละครอะไรเราอาบน้ำมัน เรามาฟังกันแบบกลางๆนะครับ พูดแบบหลักการทั่วๆไปนะครับนะในความเป็นจริงดีกว่านะครับนะ เรื่องของการอาบน้ำเนี่ยโดยหลักๆนะครับ ผมใช้คำว่าโดยหลักๆ เขาให้อาบสองครั้งนะครับนะก็คือตอนเช้ากับตอนเย็น นะครับ ตอนเช้าก็คือลงจากเรือนนอนนะครับนะเราลงมาจากเรือนนอนประมาณหกโมงเช้าเนี่ยนะครับนะ ทุกคนก็จะมาที่นะครับ อ่างอาบน้ำนะครับ อ่างอาบน้ำนะซึ่งลักษณะของอ่างอาบน้ำก็เป็นบ่อนะครับ ก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับ สูงประมาณเท่าเอวเนี่ยแหละนะครับ สูงประมาณเท่าเอวนะครับนะยาวประมาณ สามเมตรสี่เมตรนะครับนะแล้วก็จะมีหลายๆบ่อนะครับ ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของแต่ละแดนนะครับ บางแดนก็มีสามบ่อสองบ่อนะบางแดนก็มี สี่ห้า บ่อ แล้วแต่ว่าจำนวนของ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแดน นักโทษที่อาศัยอยู่ในแดนมีมากมีน้อยนะครับ พอมาถึงบ่อเนี่ยนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมใช้คำว่าส่วนมากนะครับ นักโทษก็จะมี นะครับ ของใช้ประจำตัวเนี่ยก็มีพวกของใช้ทั่วไปนะครับ ยาสระผมแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรประมาณนี้ แล้วสิ่งที่ขาด ไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือขันน้ำกับคุน้ำนะครับนะคุยางคุถังนี่แหละนะครับนะ ถามว่าเอาไว้ทำไมนะครับคุถังเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงในเรือนจำเวลาเราซักผ้าครับ เวลาเราซักผ้าเนี่ยเราก็ต้องตักน้ำจากบ่อนี่แหละนะครับบ่อที่เขาเปิดน้ำไว้เนี่ย นะครับเอาออกมานะครับ แล้วก็มาซักผ้ามาขยี้ผ้าตากนะครับ มาขยี้เสื้อผ้าตาก นะครับ ดังนั้นนะครับถังน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนตื่นเช้ามาก็จะถือขันถังน้ำไปที่บ่อ นะครับนะ ถามว่าเขามีเวลาจำกัดไหมนะครับ หลายคนอาจจะว่าเฮ้ยเขาต้องเป่านกหวีดสามครั้งนะเคาะระฆังสามครั้งเจ้าหน้าที่มาเฝ้าตรวจตาดูว่าอาบกันเยอะไหมน้ำเปลืองไหมไม่ใช่นะครับนะ เราพูดแบบกลางๆก็คือเขาก็ปล่อยนะครับนะปล่อย ใครจะอาบยังไงคุณจะตักน้ำมานั่งขัดขี้หูถูขี้ตาของคุณก็แล้วแต่คุณนะครับนะ บางคนเนี่ย เขาไม่ไปยืนอาบในอ่างนะครับเขาก็ ตักไอ้ถังน้ำเนี่ยนะครับมานะครับคุถังเนี่ยก็มาอาบ นะครับมาอาบ นะทีนี้ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบางเรือนจำเนี่ยเขามีฝักบัวให้นะครับนะมีฝักบัวเป็นแถวเลยนะครับนะนักโทษก็จะเข้าไปนะครับอาบทยอยกันอาบนะครับนะ คุณจะอาบ ช้าอาบนานก็แล้วแต่นะครับใครขี้เกียจรออาบฝักบัวก็เอาคุถังเนี่ยนะครับตักมามาแปรงฟันแล้วก็มาอาบนะครับมันก็มีแค่นั้นเองนะครับ หลักใหญ่ใจความมันก็จะประมาณนั้นนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับอาบซักเสื้อผ้าเสร็จนะเอาคู่ถังตักน้ำมาอาบนะครับนะถามว่าวิธีการอาบโดยทั่วๆไปนะครับเขาก็จะใส่กางเกงในนะครับใส่กางเกงในบ้างหรือบางคนก็ถอดนะครับนะเพราะว่าเวลากางเกงในเปียกปุ๊บนะสุดท้ายก็ต้องถอดถอดกางเกงในขยี้เสร็จนะครับบางคนก็มีผ้าเช็ดตัวเช็ดตรงเช็ดตัวบางคนก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับนะ นะนักโทษเนี่ย ส่วนมากนะครับเวลาอาบน้ำเนี่ยใส่กางเกงในก็จริงนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องเปลือยนะครับคุณก็จะได้เห็นหมดนะครับตรงนั้นมันไม่มีใครมาอายใครแล้วนะครับนะ ขนาด คนฝังมุกผ่าเบนฉีดมานะครับใครฉีดมาแล้วเน่าโดนขูดออกนะครับเหลือแต่แกนนะครับโดนตัดออกนะครับ หรือใครฝังมุกมาเยอะๆใครผ่าเบนมาผ่าโฟกมานะครับยกช่อฉีดยกช่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเราก็จะเห็นนะครับในคุกนี่คุณจะเห็นเลยรูปแบบแต่ละรูปแบบ นะครับมันจะโอ้โห ไปแรกๆอาจจะงงอ่ะโอ้โหแบบนี้ก็มีด้วยนะครับบางคนแบบ นะครับใหญ่แบบเท่าขวดโค้กนะ นะครับเท่ากระป๋องโค้กอย่างเงี้ยนะครับ นะบางคนก็เน่าบางคนก็โดนขูดออกหรือแต่แกนอะไรคุณก็จะเห็นหมดนะครับตรงนั้นนะมันไม่มีใครอายใครแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือช่วงเช้านะครับหลังจากอาบเสร็จนะครับมันจะมีเวลาฟิกของมันโดยอัตโนมัติว่า นะครับ หกโมงถึงเจ็ดโมงเนี่ยคุณต้องทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จนะเพราะว่าเจ็ดโมงปุ๊บคุณต้องไปกินข้าวนะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยคุณต้องไปกินข้าวนะครับเขาก็จะเคาะ ระฆังเรียกนะครับนะเคาะระฆัง พอไปกินข้าวปุ๊บแปดโมงคุณต้องไปแถวทุกคนต้องไปแถวนะครับเพราะมันต้องนับยอดดังนั้นนะต่อให้เราอยากอาบนานแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยความเป็นอยู่ของเราเนี่ยมันจะถูกนะครับกำหนดด้วยตารางเวลานะครับแปดโมง คุณจะอาบคุณจะไม่ไปกินข้าวก็ได้คุณจะอาบจนถึงแปดโมงก็ได้แต่แปดโมงคุณต้องไปแถวเพื่อนับยอด ดังนั้นยังไงก็ไม่เกินแปดโมงนะครับนะยังไงก็ไม่เกินแปดโมงต่อให้เราอยาก อาบนานแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็ต้องอาบได้แค่แปดโมงเพราะว่าเราต้องไปแถวทีนี้ตอนเย็นนะครับ หลังจากลงมาจากกองงานนะครับนะ ตอนเย็นกิจวัตรก็ขึ้นทำงานบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะบางคนก็ออก กองนอกกองกลางอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ ทีนี้พอ ถึงเวลานะครับประมาณสามโมงเย็นเนี่ยเขาก็จะปล่อยปล่อยให้เรามาอาบน้ำนะครับนะเราก็จะมีเวลาอาบน้ำช่วงตอนเย็นนะครับนะ อาบน้ำเสร็จก็กินข้าวกินข้าวเสร็จก็สี่โมงก็ขึ้นเรือนนอน นะตอนเย็นเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ซักเสื้อผ้าไม่ทำอะไรกันแล้วนะครับนะส่วนมากเขาจะซักตอนเช้านะครับตอนเช้ามันจะมีเวลามากกว่าตอนเย็นเขาก็จะอาบน้ำนะครับเตรียมเก็บผ้าที่ตากไว้นะครับเก็บของนะครับใส่ตู้ล็อกเกอร์นะครับเอาถังน้ำเอาของใช้ไปวางไว้ไปเก็บไว้นะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ถามว่าตอนเย็นเขามีเวลา fix ไหมเขาก็ไม่ได้มี fix นะครับแต่มันก็กำหนดด้วยตารางเวลาเหมือนเดิมนะครับประมาณสี่โมงเย็นเราต้องเสร็จสิ้น นะครับต้องไปแถวกับเพื่อนต้องนับยอดขึ้น ห้อง นอน ดังนั้นนะครับต่อให้เราจะอยากอาบแค่ไหนมันก็ได้แค่นั้น นะครับเราจะไม่กินข้าวเย็นก็ได้นะครับนะการอาหารการกินเรื่องกินคงกินข้าวอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยนักโทษต้องทุกคนต้องกินข้าวนะครับเราไม่กินข้าวก็ได้ นะครับแต่สุดท้ายเราต้องเสร็จภายในสี่โมงเพื่อไปเข้าแถวขึ้นเรือนนอนเวลาขึ้นเรือนนอนนะครับอันนี้มันจะมีอาบน้ำพิเศษก็คือเวลาขึ้นเรือนนอนเนี่ย นะครับบนเรือนนอนมันก็มีบล็อกนะครับไว้สำหรับถ่ายหนักถ่ายเบานี่แหละนะครับในบล็อกที่ไว้สำหรับถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยมันก็จะมี แอ่งน้ำเล็กๆนะครับที่เขาก่ออิฐบล็อกขึ้นมาแล้วก็เปิดน้ำใส่ เวลาเราร้อนเนี่ยตอนกลางคืนนะครับเรานอนเนี่ย นะครับเราร้อนนะครับเราสามารถลุกไปอาบน้ำได้นะครับโดยการเทราดตัว นะครับมีแค่นั้นนะครับไม่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเราไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยห้ามอาบนะเว้ยมึงเป็นเด็กใหม่นั่นนี่นู่นไม่ใช่ครับใครร้อนก็ลุกขึ้นไปอาบ นะครับเวลาเราเข้าไปอยู่ข้างในมันจะเรียนรู้เองนะครับนะ เราคนนอกฟังดูเนี่ยมันอาจจะดูแบบอุ้ยในคุกมันมีขาใหญ่มันมีพวกซามูคอยเก็บโจทย์คอยนั่นคอยนี่อันนั้นมันเรื่องของขบวนการเรื่องของแก๊งนะครับถ้าเราเป็นนักโทษธรรมดาเนี่ยเป็นคนแบบธรรมดาเนี่ย มันเหมือนสังคมข้างนอกนี่แหละนะครับนะผมจะอธิบายแบบให้เพื่อนๆฟังมันเหมือนสังคมข้างนอกเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นพนักงานทำงานธรรมดาเนี่ยอยู่ในโรงงานไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับอันธพาลไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับพวกปล่อยเงินกู้ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับนักเลงหัวไม้เช้ามามาทำงานเย็นมากลับบ้านกลับช่องนะครับนะนั่ง เล่นกับลูกกับเมียนั่งเล่นกินเบียร์เนี่ยเพื่อนๆก็จะใช้ชีวิตปกติแบบนี้เลย นะครับไม่เคยยุ่งเกี่ยวใครไม่ต้องกลัวว่าใครจะลอบทำร้ายไม่ต้องกลัวว่าใครจะลอบยิงไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาดักหน้าโรงงานเพื่อนๆก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ข้างในก็เหมือนกันครับหลักการเดียวกันเลยถ้าเราเป็นนักโทษธรรมดาเราไม่ใช่แบบโอ้ยคนที่เคยไปบิดยาชาวบ้านเขามาเป็นแสนเม็ดไปเอาเมียชาวบ้านเขามามีเรื่องกับแก๊งนั้นมีเรื่องกับแก๊งนี้เราเป็นแค่เฮ้ยผมพลาดว่ะผมมีเรื่องไปยิงคนตายข้างนอกนะเขาจับผมมาติดคุกศาลตัดสินจำคุกสามสิบปีอย่างเงี้ย เพื่อนๆเข้าไปข้างในเนี่ยเพื่อนๆใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยครับ คำว่าเหมือนคนปกติเนี่ยคือมันภายใต้กฎระเบียบของเรือนจำแต่เราไม่ต้องไปแบบว่าอุ๊ยเดี๋ยวขาใหญ่มาเก็บเว้ยเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ไม่มีครับนะ เรื่องของ ถามว่าอย่างพวกซามูพวกหัวหน้าแก๊งต่างๆพ่อบ้านต่างๆนะครับพวกที่ยกบ้านแทงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของกลุ่มของแก๊งมันเป็นเรื่องที่มันมีเรื่องบาดหมางกันมา ถ้าเราเป็นนักโทษคือนักคนส่วนใหญ่ในเรือนจำเนี่ยคือนักโทษธรรมดาผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน นะมันไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าไปต้องมีแก๊งต้องมีศัตรูต้องบาดหมางไม่ใช่ครับนักโทษพันคนเนี่ยจะมีเรื่องมีราวกันอยู่แค่กลุ่มเล็กๆนะครับกลุ่ม หนึ่ง สองกลุ่มนะครับนะมีเรื่องมีราวกันนักโทษพันคนเนี่ยจะมีอยู่ ยี่สิบสามสิบ คนที่ขัดแย้งกันอย่างเงี้ยนะครับนะที่แบบว่า คอยทะเลาะเบาะแว้งกันคอยอะไรนอกนั้นนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้ชีวิตปกติเลยเช้ามาอาบน้ำขึ้นกองงานนะครับกินข้าวเสร็จนะครับอาบน้ำนะ ขึ้นเรือนนอนลักษณะมันจะเป็นแบบนี้หมดนะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้หมด นี่ก็คือเรื่องราวของการอาบน้ำหรือว่าการใช้ชีวิตในนักโทษในเรือนจำนะครับของนักโทษนะครับ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับหากเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังขอบคุณมากๆครับผม